วัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคลิปนี้จะขอคุยเรื่อง AMBULANCE หรือปล้นระห่ำฉุกเฉินระทึก ผลงานการกำกับล่าสุดของไมเคิลเบย์ผู้กำกับหนังแอคชั่นอลังการมโหฬารจากเรื่อง Bad Boy ภาค สอง Armageddon The Rock และ Transformer ทั้ง ห้า ภาคแรกนะครับ ส่วน สอง ภาคหลังเขาก็มีชื่อเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย นำแสดงโดยเจคจิลันฮานพระเอกผู้เข้าชิงออสการ์จากเรื่อง Brokeback Mountain เราเจอเขาเป็นลูกพระเอกในเรื่อง The Day After Tomorrow และล่าสุดเป็นตัวร้ายในเรื่อง Spider-Man สอง ภาคนะครับ คือ No Way Home และ No Way Home โผล่ออกมาตายตอนต้นเรื่อง ส่วน Far From Home เนี่ยแสดงทั้งเรื่องเป็น Mysterio ส่วนคนซ้ายมือนี่คือยาย่าอับดุลมาตีน ผู้ชายชื่อยาย่านะครับ เป็น มอร์เฟียสในเรื่อง The Matrix ภาค สี่ เป็นมอร์เฟียสอีกคนหนึ่งไม่ใช่ Laurence Fishburne นะครับ เป็นเป็นตัวเดียวกัน และนักแสดงสาวคนนี้ชื่อว่าไอซ่ากอนซาเลส เป็นเจ้าหน้าที่รถพยาบาลที่ถูกปล้นคันนี้ครับ รถพยาบาลเนี่ยเป็นรถที่มีคุณสมบัติสูงมาก เพราะว่าเป็นรถที่จะต้องรับผู้ป่วยไปโรงพยาบาล อุปกรณ์ในรถจะต้องพร้อม น้ำมันจะต้องพร้อม รถจะต้องวิ่งเร็ว มีอุปกรณ์ช่วยชีวิต คือเหมาะมากที่จะมาแสดงในหนังแอคชั่นนี้นะครับ และเรื่องนี้รถพยาบาลคันนี้ทำหน้าที่เป็นพระเอกอย่างดียิ่ง เรื่องนี้สร้างขึ้นจากหนังเดนมาร์กครับ ก็เป็นครั้งที่สามแล้วที่เจคเจเลนฮานแสดงจากหนังที่รีเมคจากหนังเดนมาร์ก ความยาวมากเลย สองชั่วโมง สิบหก นาที ใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยวันที่พี่โอไปดูตอนนั้นเปิดดูคนเขาเพิ่งดูกันวันแรกคะแนนสูงมากถึง แปดจุดสี่ นะครับ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ เจ็ด กว่าๆแล้ว ก็ยังถือว่าสูงอยู่ ตัวพี่โอเองดูเรื่องนี้ก็ชอบมาก เนื่องจากว่าหนังมันแอคชั่นอลังการเกินคาดครับ แล้วก็เป็นหนังที่ดูรู้เรื่องดูทัน ไม่ไม่อาศัยเนียน ซี จี ไม่ตัดกลับไปกลับมา ไม่ดูแล้วงงแบบ เรื่อง Transformer ห้า ที่ใครๆว่าทั้งงงทั้งอืดนะครับ และหลังจากนั้นแกก็เลยเป็นโปรดิวเซอร์แทน เรื่องนี้ไมเคิลเบย์เหมือนกับจะกลับมา top form อีกครั้งหนึ่ง ก็เนื้อหาก็แค่โจรปล้นธนาคาร ถ้าเราดูตัวอย่างเนี่ย เราจะเห็นว่าตัวอย่างอาจจะค่อนข้างหลอกเราเล็กน้อยนะครับ ถ้าคนที่ดูแล้วนะจะรู้สึกว่าตัวอย่างหลอก แต่ว่าคนที่ยังไม่ได้ดูพี่โอก็จะไม่ spoil ว่าตัวอย่างมันบิดเบือนตรงไหน ก็จะทบทวนตัวอย่างให้ฟังนิดหน่อย ก็เจคจิเลนฮานเนี่ยเป็นตัวพี่ชาย แล้วก็ยาย่าเป็นน้องชายนะครับ ก็ผิวขาวผิวดำ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาด แต่ว่าก็ในเรื่องก็อาจจะบอกว่าเขาเป็นคนที่เก็บมาเลี้ยงคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเป็นลูกที่แท้จริงของพ่ออะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เราไม่ต้องสนใจ เราสนใจว่าเรื่องมันสนุกก็พอ สองคนนี้คนเจกเนี่ยชวนน้องไปปล้นธนาคาร แล้วน้องกำลังเดือดร้อนต้องการเงินไปผ่าตัดคนในครอบครัว ก็ตกกระไดพลอยโจรตามไปด้วย แล้วในหนังก็ยังมีเจกจิรฮันพูดคำว่าอ๋ออย่ายิงตำรวจนะ แล้วก็ เราไม่ใช่คนร้ายเราแค่คนที่อยากกลับบ้านเนี่ยฟังดูแล้วก็เหมือนกับสองคนนี้เป็นพระเอกพอเข้าไปดูแล้วเราก็สงสัยว่านี่มันตำแหน่งหน้าที่ของคนร้ายนี่นาแล้วสรุปแล้วเราก็เลยไม่รู้ว่าจะเอาใจช่วยตัวละครตัวไหนดีจะเอาใจช่วยฝ่ายคนร้ายซึ่งเราเข้าใจว่าเป็นพระเอกหรือจะเอาใจช่วยตำรวจซึ่งเราเข้าใจว่าเป็นคนร้ายจริงๆแล้วตำรวจก็เป็นตำรวจที่ทำหน้าที่ตามจับคนร้ายนะครับซึ่งมันความรู้สึกแม่มันให้คนดูกลับกันกลายเป็นคนดูเอาใจช่วยคนร้ายซะอย่างนั้นแต่หนังมันก็สนุกหนังกลายเป็นว่าเราเอาใจช่วยว่าสองตัวละครนี้ต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะแล้ว การที่จับผู้หญิงคนนี้มาเป็นตัวประกันพร้อมตำรวจคนหนึ่งก็ทำให้ สองคนนี้มีอำนาจต่อรองกับตำรวจคือไม่งั้นก็คงถูกยิงตายไปตั้งแต่แรกแล้วเขาจะหาทางรอดได้อย่างไรด้วยวิธีไหนแล้วในเรื่องจะมีอะไรที่พี่โอพูดไม่ได้นะครับก็ก็ถ้าพูดไปมันจะเป็นการสปอยแล้วจะทำให้เสียอรรถรส หนังสนุกมากครับก็ดูเอาสนุกอย่างเดียวไม่ต้องได้ข้อคงข้อคิดอะไรหรอกสนุกเกินคาดขนาดนี้คือแล้วก็เป็นงานกำกับของไมเคิลเบย์กลับมา top form ด้วยพี่โอความรู้สึกความชอบนะครับให้ได้ถึงแปดเต็มสิบ ความดีไม่ต้องพูดถึงนะครับหนังเป็นประเภทแอคชั่นอาชญากรรมดราม่า thriller คือตื่นเต้นระทึกขวัญไมเคิลเบย์เขาชอบ โฆษณามากคือหนังเรื่องนี้ถึงจะคนดูน้อยน้อยกว่าพี่นาคภาคสามเข้าฉายวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาในประเทศไทยนะครับแต่ว่าที่อเมริกาเข้าช้ากว่าเราประมาณสิบ ประมาณสามสัปดาห์